หน้าเสริมแกร่งสกิลระดับ เอส เอส อาร์ เราควรที่ต้องอัปเกรดการ์ดสกิลใบไหนถึงจะคุ้มค่าที่สุด สวัสดีครับ พบกับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับหน้าเสริมแกร่งสกิลที่เราจะได้รับจาก raid boss ที่เราจะใช้เหรียญ raid boss ในการซื้อหน้าเสริมแกร่งสกิลใช้ ห้าร้อย เหรียญด้วยกันนะครับอัพหน้าสกิลอันไหนถึงจะคุ้มค่า อันนี้ก็ต้องพูดถึงเซิร์ฟนอกเลยนะครับเพราะจากที่ไปดูการแข่งในหลากหลายคลิปหรือหลากหลายทัวร์นาเมนต์เขาจะมีหน้าสกิลที่ใช้ไม่กี่ตัวที่เป็นเฉพาะของตัวละครนะครับและบางตัวละครอาจจะไม่ได้ใช้หน้าสกิลเฉพาะของเขาด้วย ฉะนั้นถ้าพูดถึงณตอนนี้ที่จะอัพให้คุ้มค่าที่สุด ก็จะเชียร์ให้อัพไปทางจูเลียสเพราะว่าการอัพดาวของจูเลียสก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด ถ้าอัพเต็ม ห้า ดาวได้ ผลของเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเวลานั้นเราสามารถเอาไปสลับใส่ attacker ตัวละครอื่นๆได้นะครับเพื่อดันพลังโจมตีให้มากยิ่งขึ้น ส่วนหน้าสกิลถัดมานะครับที่แนะนำให้อัพอีกก็จะเป็นในส่วนของสร้อยคอแสงจันทร์เพราะว่าสร้อยคอแสงจันทร์เขาจะให้ผล buff เพิ่มพลังป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์และเพิ่มการฟื้นฟู หกเปอร์เซ็นต์กับตัวเอง อัพเต็มเลเวลห้าก็จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งการ์ดใบนี้เราจะใส่ให้ตัวละครไหนก็ได้ เห็นเซิร์ฟนอกนะครับเขาอัพใบนี้เต็ม ห้า ดาวเนี่ยอย่างน้อยๆสามใบด้วยกันนะ เพราะว่าเราเอาไปใส่พวก supporter healer หรือ debuffer ส่วนมากจะใส่เป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อให้ตัวละครถึกและยืนได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าของถึกของสุดเมนก็จะโดนจูเลียสหล่นด้วยสกิลเดียว โดยการโจมตีประสาน หรือจะเป็นในส่วนของตัวละครอื่นๆ เสริมเพิ่มเติมนะครับฉะนั้นถ้าเราทำตัวละครไม่ถึกมากพอไม่มีพลังป้องกัน และยิ่งเราไปใส่เซตของทะเลลึก สี่ ชิ้น เพื่อให้ได้ speed ที่มากขึ้น แล้วเราใส่ของป้องกัน สอง ชิ้น ยังไงการที่จะยืนก็ค่อนข้างยากอยู่ดี การ์ดสร้อยคอแสงจันทร์ก็เลยจะคุ้มค่ามากในการเล่นระยะยาว มันไม่เหมือนกับการที่เราเลือกหน้าสกิล การที่เราเลือกหน้าสกิลอ่ะ อย่าง part ก่อนหน้านี้ที่แนะนำใช่ไหมครับ ก็จะเป็นพวกโลตัสลาเดสอันนั้นอาจจะมีผลมากในช่วงแรกช่วงตอนเนี้ย อย่างถ้าเราเอาไปผ่านด่านตะลุยด่านผ่านหอต้องได้ใช้นะครับ แต่ถ้าพูดถึงการอัพดาวความสำคัญ การ์ดที่มีระดับดาวที่สูง ควรจะเป็นพวกการ์ดของจูเลียสหรือการ์ดสร้อยคอแสงจันทร์ อีกการ์ดใบหนึ่งนะครับก็จะเป็นการ์ดใบนี้เลยครับ ลูกแก้วเรืองแสงลึกลับ หากมีเพิ่มต้านทานความเสียหาย ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ และเป้าหมายมี debuff ที่ส่งผลอยู่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะให้ผลยั่วยุเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยกัน เห็นการ์ดใบนี้ก็มีคนที่ได้ใช้ แต่เขาอัปเกรด ห้า ดาว ผลยั่วยุเนี่ยเขาจะให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอามาป่วนได้ดีมากๆ เพื่อเอาไปใส่ให้ตัวละคร debuffer หรือตัวละครอื่นๆ ที่ต้องการผลยั่วยุสามารถใช้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นการ์ดในอนาคตที่อัพและคุ้มอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาสตาแต่ต้องเป็นอาสตาร่างปีศาจนะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็จะให้ผลเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นและดีมากๆด้วย แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ใส่การ์ดเฉพาะของอาสตาปีศาจเขาไปใส่การ์ดสร้อยคอแสงจันทร์ก็มีเหมือนกัน จากที่ดูนะ แต่การที่เราใส่การ์ดเฉพาะตัวละครของเขาและอัพดาวให้เต็มน่าจะ work ในระดับหนึ่ง ส่วนถ้าเราอัพการ์ดจูเลียสเต็ม ห้า ดาวแล้วสร้อยคอแสงจันทร์เต็ม ห้า ดาวแล้ว ก็ค่อยไปหาสร้อยคอแสงจันทร์มาเพิ่มอีกหนึ่งใบ แล้วก็ทำห้าดาวอีกใบหนึ่งนะครับ เพราะอย่างน้อยๆต้องมี สอง ใบด้วยกันนะ ถ้ามี สาม ใบด้วยก็จะดีมากที่เต็ม ห้า ดาวนะครับ เพราะจะได้ใช้แบบครบครัน หลากหลายทีมเผื่อจะไปใส่พวกตัวละคร debuff ใส่ sup อะไรพวกนั้นสามารถเล่นได้เลย และหน้าสกิลจะมีมาอีกหรือเปล่า ก็จะมีมานะครับ แต่จะมีมาในรูปแบบของแร่สกิลที่จะจำกัดต่อเดือนในการแลกแบบนี้นะครับ เราต้องเอาการ์ดหน้าสกิลพวกระดับ เอส อาร์ ระดับ เอส เอส อาร์ ไปทำการย่อยก่อน แล้วมาซื้อได้ แต่กว่าจะเข้าก็จะค่อนข้างนาน ฉะนั้นถ้าใครไม่รู้ว่าจะอัพการ์ดใบไหนก็ดองรอไว้ก่อนนะครับ แต่ส่วนตัวผมเชียร์สองการ์ดใบนี้ละกันเนาะ ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ผมก็มาแนะนำประมาณนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปแล้วครับ